มีอะไรกินบ้างอะม้า
มีกับข้าวอยู่ในฝาชีอ่ะ กินได้เลยลูก
ม้ามาจากไหนอะ
น้าจ๋ายแกกลับมาจากใต้ แกเลยซื้อของมาฝาก
สวัสดีครับผมปั๋น พ่อแม่ผมย้ายมาทำงานที่สตูล ผมเลยต้องย้ายมาเรียนที่นี่ ประเด็นมันอยู่ตรงที่ ตอนนี้ผมอยู่ม ห้า แล้วดิ ทำให้ผมต้องหาเพื่อนใหม่ แต่ติดตรงที่ผมตีสนิทกับใครไม่เก่งเลย
เด็กใหม่ปะเราอันนะ แกชื่ออะไรอ่ะ
แค่ชั่วโมงแรกในโรงเรียนใหม่ ผมก็ได้เพื่อนซะแล้ว เราปั๋น
แล้วนี่ได้ไปเที่ยวไหนบ้างยังอ่ะ
ยังเลยอะเราไม่ค่อยชอบเที่ยว
เดี๋ยวเราพาเที่ยวปะ
เป็นไกด์ซะด้วย เอางั้นก็ได้
งั้นเย็นนี้ไปหาอะไรกินกัน
อืม หลังจากนั้นแทบทุกเย็น ผมกับอันก็จะออกไปหาอะไรกินด้วยกันตลอด วันนั้นอันพาผมไปกินโรตีแถวโรงเรียน ผมกับอันก็สั่งอาหารไปตามที่ตัวเองอยากกิน และพออาหารมาเสิร์ฟ ผมก็สะดุดตากับอาหารจานหนึ่งที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อน โห น่ากินอ่ะ มีอะไรบ้างเนี่ย
มีโรตีน้ำแกงกับกือโป๊ะ ลองชิมดูป่ะ ของโปรดแล้วทั้งนั้นเลยนะ
กินได้ใช่ปะ
อืม เป็นไง อร่อยปะ
ก็ดีนะ ขนมนี่อีกแล้วเหรอเนี่ย
ก็มันอร่อยนี่ จะให้ทำไง
ขนาดนั้นเลย
อร่อยอะดิ
ก็พอได้นะ
เวลามันก็ผ่านไปเร็วเหมือนกันเนาะ แยกย้ายกันไปแล้วอะอย่าลืมกันนะเว้ย
จะลืมได้ไง แกเป็นเพื่อนคนแรกของเราที่นี่เลยนะ
ให้แน่เหอะ
เราคงคิดถึงที่นี่มากแน่ๆเลยอะ นึกๆดูแล้ว ตอนนั้นมันก็ดีเหมือนกันนะครับ